แจกไอเดียทำเส้นลอดช่องสิงคโปร์แบบไม่ต้องรีด ใช้แป้งมันสำปะหลัง 250 กรัม แบ่งมาครึ่งช้อนโต๊ะ นำมาละลายกับน้ำอัญชันทั้งหมด 50 กรัม เสร็จแล้วนำไปตั้งไฟกวนให้สุก ก็นำแป้งสุกที่ได้มานวดกับแป้งส่วนที่เหลือ ช่วงแรกแป้งยังร้อนอยู่ก็ใช้พายช่วยนะคะ เมื่อแป้งคลายร้อนลงแล้วก็ใช้มือนวดต่อได้เลย ทยอยใส่น้ำอัญชันเติมลงไปค่ะ แบ่งเทสัก 2 รอบก็ได้นะคะ จะได้นวดแป้งได้ง่ายๆ ซึ่งขั้นตอนนี้เราจะใช้น้ำอัญชันอยู่ที่ 130 กรัม ลักษณะแป้งที่ได้เขาก็จะไหลเป็นเส้นแบบนี้นะคะ ก็นำไปหยอดได้เลย ใช้เป็นถ้วยพลาสติกเจาะรูให้มีความกว้างประมาณ 1 เซนถึง 1 เซนครึ่ง แล้วนำแป้งไปหยอดในน้ำเดือดจัด หากอยากได้เส้นใหญ่ให้หยอดต่ำๆ แต่หากอยากได้เส้นเล็กก็ให้ยกสูงๆนะคะ เส้นที่เขาสุกแล้วเขาก็จะทยอยลอยตัวขึ้นมาค่ะ เราจะต้มเขาต่ออีกประมาณ 2-3 นาทีให้เส้นเราสุกดีนะคะ และเมื่อครบเวลาก็ตักขึ้นมาน็อกน้ำเย็นไว้ เราจะแช่เส้นไว้ในน้ำอย่างนี้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ โดยตัวเส้นเขาก็จะดูดน้ำจนพองค่ะ เวลาที่เรานำไปผสมกับกะทิ น้ำกะทิของเราก็จะได้ไม่ยุบนะคะ นี่ค่ะครบเวลาแล้วนะคะ เส้นของเราก็บวมได้ที่เลยค่ะ จากนี้ก็ใช้กรรไกรตัดให้เป็นเส้นสั้นๆนะคะ จะได้ง่ายต่อการทาน ก็นำไปกรองเอาน้ำออก เส้นที่ได้ตรงนี้ก็พร้อมที่จะนำไปผสมกับกะทิน้ำเชื่อมกลายเป็นลอดช่องสิงคโปร์แล้วค่ะ